Star.
ฮัลโหล test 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 เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม CommonBaby CH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผมนี่วันนี้ มาลุยในโหมดแรงอีกแล้วนะครับผมนี่วันนี้สุ่มมาอีกแล้วสนองว่า เออ เอาละครับมา วันนี้มาลุยใน map อะไรวะกูลืมแล้ว อืมเอาเป็นว่า map ใหม่แล้วกัน <laughs> Next Terra หรือเปล่า เออ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ เออบ่ค่อยได้เล่นนะนะ เนื่องจากไปเล่นเอียงก็ บักอันดาวไลฟ์โพดนะนะ บักอันดาวกินสมองแล้วตอนนี้ห้าขวดางมึง มาเล่น Free Fire เราเออแดกเลย <laughs> ห้าขวเอาละครับมา ลุยกัน ไปเฮ้าไปลุยกันดีกว่าเก็บของก่อนแต่เพื่อนโดนเปิดแล้วจังหวะนี้เกือบตายแล้วบักหนึ่งครับผมโอ้ยเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมอ๋อบักฮานี่มันมาเห็นยังบักเสือแดงบักเสือแดงมึงตีบักเสือแดงมึงเห็นยังล่ะมึงที่ไปใส่เรียบร้อยดาวหนึ่งโอ้โห ขอซ้ำทิ้งก่อนเลยอืสวยงามสวยเอาละครับได้มาหนึ่งคิวอย่างรวดไวและรวดเร็วครับผมจังหวะนี้เมื่อกี้เห็นลงเยอะมากโอ้โหผู้เดแลนกุนกุนแลนกุนกุนบักได้ยิงกูโอ้โห หมอบกับท่านห้าขวดากมึง โอ้โหโดนยิงสองเม็ดครับผมล่วงเลยกู ห้าขวดากมึงเอ้ย เอาไม่เป็นไร ยังมี ยังมีอีกชิ้นนี่มันยังมาเล่นในอันนี้ได้วะท่านผู้ชมเออเรายังไม่ตายนะเรามาต่อสู้ในโหมดอันนี้ดู เอามาค่านี้เฮ็ดอย่างนี้แล่นไปแล่นมา เออเฮ้ยมันมีคนด้วยเจ้าเดี๋ยวมึงเจอมีดกูเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยดึกถิ่มโอ้ ถ้าดึกใส่อันนี้มันจะโอ้ได้มันจะได้บ่อุ้ยตาย มึงมึงอย่าเจอมึงเจอมีดบินกูมึงเจอมีดบินกูมึงเจอมีดบินนั่นเองบักเสือแดงเมื่อกี้อืมกูไปเกิดก่อนละอือเรียบร้อยผม เทวดาโปรดจากสวรรค์ลงมาแล้วเฮ้ยหาหัวดักเอาไปลุยกันต่อ <laughs> กูตายไปแล้วรอบหนึ่งแม่เอ้ยตายแบบงงๆเลย <laughs> เออโดนยิงสองนัดหาหัวโดน เอ ซี ยิงตาบตาบโอ้ ตายเลยนะอุ้ยเอามาชีวิตที่สอง <laughs> ไปหาเก็บก่อนเออ เออก็มีเรื่องอยากจะบอกอืมคลิปที่ลงไปเมื่อกี้วันก่อนห้าขวดากแม่งเปิดสั่งแล้วเดี๋ยวโอ้ยติดมันติดเอ่อติดยังก่อเออมันติดลิขสิทธิ์นะเราจะไม่ได้ใช้เพลงนั้นแล้วห้าขวดากมึงดีตัวซองกูบ่ถือแบนเดี๋ยวมันอยู่ใส่ละคนโอ้ยนั่นดิมันมาแล้วบักทรงแดงมึงบอมันจังไรล่ะบักทรงแดงเอาบ่ล่ะ เข้าไม่ได้วะเข้าเดี๋ยวหัวหลุดวะ <laughs> ย่านอยู่ได้ย่านหัวหลุดอยู่ได้ดิเออไม่เป็นไรปล่อยไว้ก่อนแล้วกันครับผมโอ้โหข้างหลังก็ยิงกันข้างหน้าก็ยิงกันเอ้ยมาคันนี้ยังเอาดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับผมขออนุญาตซ้ำเอาคิวสวยงามได้มาหนึ่งคิวครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหบักฮานี่กัน ดึกอันนี้ มันปลาอะไรนะระเบิดกัดก่อนเออกัดก่อนไอ้วอนะอืม เอาละเอาเก็บได้ไอ้วอจากศพบักไอ้บักฮานี่มาอีกแล้วบักทรงเหลืองบักทรงเหลืองเออบักทรงเหลืองว่าสั่นบักทรงสมเบ้าพิษห้าขวดาก <laughs> เออเฮ้ยสวยงามครับผมกระสุนเบิร์ดแล้วเด้บัดนี้กระสุนปืนกระสุนกระสุนปืนลวดครับผมตอนนี้จัดไปแล้วสามตัวมันไปเสร็จแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้มันได้ยินเสียงตีนอยู่นะโอ้ มันเดินตอกแตกตอกแตกอยู่ข้างบนว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยขึ้นไปเบิ้งมันจังหน่อยกันนะ มันไปใส่แล้วเฮ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้วว่ะท่านผู้ชมโอ้มีอะไรอู้ Woodpecker เอาได้การจังหวะนี้เฮ้ยนั่นเองบักกางเกงแดงบักกางเกงแดงกางเกงแดง ดาวหนึ่งมึงอย่าจืออื้อ ใส่แตกอู้ข้างล่างก็มีว่าเดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วกันไอ้หนุ่มน้อยมีอะไรอยู่ข้างในนี้โว้ของหลายของหลายมอนี่โอ้ยสายยิงสายยิงจังหวะนี้ปักเข้าไปสับเข้าไปสับเข้าไปโอ้โหแม่งรอดได้จังไดวะ มันคือรอดได้สันเด้เอ้ยหลังเขาเอ้ยบักฮานี่มาอีกแล้วโอ้ลูกซองโอ้ใจเย็นเพื่อนแม่งถือปืนกระถือมาถืออู้เรียบร้อยกูห้าขวโอ้โหตายอีกแล้ว <laughs> กูคือตายง่ายเถอะวะ กดออกซะบ่ <laughs> หยอกหยอกหยอกสิกดไล่ให้มูมันกดผิดห้าขวเออ อะไรวะโอ้โหเมื่อกี้ชักปืนผิดนะผมเออคือเนื่องจากไปซับ ไปเปลี่ยนปืนยุสบนะล่ะมันปืนเลยสลับไปอีกช่องนึงมันก็เลยกดอีกช่องนึงมามันก็เลยเป็นสกา ถ้ากด เอ็ม พี ห้า มามึงหัวหลุดแล้วกูบอกเลยว่าซะ ขี่คุยไปก่อน <laughs> ยิงถือบ่ถือก็ซ้ำขี่คุยไปก่อนนะนะเออโอ้บักห่าเนี่ยได้ยังเนี่ยโอ้ เอ็ม พี สี่สิบ กับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ว่ะท่านผู้ชม โอ้ยังไงฝั่งนี้ใครจะชุบกูเนาะเพื่อนเอ้ย อู้เพื่อนไปชุบแล้วว่ะเมื่อกี้ท่านผู้ชมบักฮานี่รุดตีว่ามันแลนอยู่ซื้อ โอ้มา เอา ครับท่านผู้ชมเทวราปวดจากสวรรค์อีกแล้ว อีกรอบหนึ่ง กูจะไปแก้แค้นมันซะบ่ อืมมันเป็นยังไงหูแลนปุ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 นช่วงล่างว่ะเฮ้ย อ้าว ยังไงครับผมมันต้องมีการแก้แค้นและแก้แค้นเกิดขึ้นแล้วจังหวะนี้ โหคนเยอะมั้ยเนี่ย ลงมาแบบไม่มีของบอกเลยว่าโอกาสตายประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว <laughs> บ่แม่นมันตายได้กูตายหาขวาอู้มันใส่กันแล้วปุ้งปังปุ้งปัง จังหวะนี้ยังไงโอ้โห มันยิงกับฝั่งนี้เหรอ เฮ้ยมันยิงกับใครวะโอ้มันยิงกันมันยิงกัน ไปแล้ว ขอญาตแลนหลบไปโอ้มันยิงกันอยู่ข้างบนวะท่านผู้ชมเอ้ยตรงนี้มีอะไรโอ้ยกระเป๋ากระเป๋าเอาละตอนนี้มี ยู เอ็ม พี ว่ะไปลอยมันได้บ่เฮ้ยมีตัวแลนมันสิไปใส่ละหมอขออนุญาตลอยหลังเอ้ยอาขวาโอ้ย โดนแม็กเซเว่นยิงตายอีกแล้ว หาขวดาก โอ้โหกูว่าเด่นยิงคนเดียวกูตายอีกแล้วโอ้ <laughs> หาขวมึงเอ้ย กูตายอีกแล้วเออ ขอไปท่านผู้ชมด้วยเนื่องจากขาอ่อนเกินเนาะเออแต่ไม่เป็นไรครับผมเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารสนอกว่านี่ เพราะอะไรนะเหรอนี่โมเฮามันอยากตึงเกินนะมันซุบเอาซุบเอาเลยวะโอ้ยเกมนี้ต้องบอกเลยว่ายกเครดิตให้เพื่อนเลย แม่งซุบแบบบ่ปากพร้อมบ่ว่าบ่จมพร้อมนะซุบอย่างเดียว บ่บ่น บ่ว่ามาจมโอ้ยบักควยไปแจกทำไมอีกแหละเออ <laughs> ห้าหัวเออถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยนะผมเออ ก็ พูดไปเพราะเอ่อ entertain ซื่อๆดอกนะปกติเป็นคนเอ่อเรียบร้อยพูดน้อยยิ้มหวานสนักว่า <laughs> ห้าหัวเอาละครับ ผมเกิดมาอีกแล้วในรอบที่สามหรือรอบที่สี่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วตายหลายเกิน <laughs> ห้าหัวไปเฮ้าเก็บปืนก่อนนะ เออขออนุญาตฟาร์มของก่อนนะครับเนื่องจากเมื่อกี้ห้าวเกินเดี๋ยวเล่นเกมเดินเบาก่อนเออค่อยๆเก็บของก่อนไปเก็บของ เอาเลยครับตอนนี้เราก็เก็บของจนหนำใจแล้วก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกอืมก็ได้เกาะมากับ Barrett แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะอืมแต่ว่าคนมันตายไปแล้ว บ่ได้ยิงน้ำมูเลยมันเหลือสิบสี่ตัวครับตอนนี้รวมรวมทีมเราเออลบลบทีมเราออกก็เหลือสิบตัวว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยสิบตัวนี้ขอได้บ่นี่เฮ้อ ขอได้บ่จักสิบตัวเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ไหนโอ้ยมันอยู่ตรงแถวที่ชุบอ่ะ ซับมันจากบาทซะบ่มันเฮ็ดหยังกันเนาะทำอะไรกืนหูยังไงอุ้ยมูกูดาวอ้าวนะครับดึกระเบิดเข้าไปดึกระเบิดเข้าไปอีกลูกหนึ่งจังหวะนี้มันไปแล้วมันไปไหนครับผมเอาไปอีกลูกหนึ่งมึงถือว่าโอ้โหโดนไปเจ็ดสิบสี่ครับผมจังหวะนี้โอ้โหมันแปลงร่างออกไปแล้วโอ้โหยิงบ่ทันหาหัวดาก มันแปลงร่างเป็นบักกลมๆนะบักมันสีแลนไปไหนมึงสีแลนไปแล้วโอ้โห ปากไอวอ ปากไอวอโอ้โหยังไม่ตายอีกมึงนั่นได้ตายบอกเรียบร้อยดาวนึงมึงยังได้ล่ะอุ้ยบักฮานี่มึงลาดของตีมึงลาดคิวบ่ยังไงจังหวะนี้ดาวไปอีกหนึ่งครับผมเต็มกระบาลเลยมึงถือบาเลตไปเป็นไหนอื้อเรียบร้อยหัวหลุดกระบาลโยพูดมันเหลืออีกตัวหนึ่งข้างในว่ะ ตามมันไปครับผม ตามมันไปโอ้ยนั่นเด็อุ้ยเลียนบ่ทันอุ้ยบักฮานี่ซับขาหลอกเอ้า ถือกูซับขาหลอกเข้าไปมึงยิงเบาเลยบ่มาแล้วจ้าเปิดออกมาข้างหลังยังไงจังหวะนี้หูยหัวหลุด หัวหลุดกระบาลโยกหัวโยกกระบาลหลุดกันเลยทีเดียวเชียวอือซ้ำทีมแม่งเลยอือเก็บของแล้วมันมียังกูเก็บโอ้โห ยาครับผมเราก็เก็บยาเก็บอะไรก่อนครับผมจังหวะเดี๋ยวโอ้โดยมีคนอีกแล้วบักฮานี่มันมาเฝ้าวะเฮ้ยมึงมาเฝ้ากูตีมึงเอาบ่ล่ะโอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วขออนุญาตพันยาก่อนนะผมมียาใหญ่หนึ่งอันพอดี หูยเกือบตายนะผมว่องกับแห้งแล้วนี่นี่เออไปตามมันไปมันไปใส่เราบอกหมอนั่นนะเฮ้ยนี่มันที่ไปใส่เราหมอโอ้ยเข้าหัวแดงเถือกแต่ว่าบ่ตายห้าขัวดักมึงยังไงล่ะเพื่อนจังหวะนี้จะวิ่งไปไหนล่ะอุ้ยบ่ตามดีกว่ามันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกป่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนนี่มึงยืนให้ยังมึงยืนแอกบ่มึงยืนแอกยังเรียบร้อยหัวหลุดมึงอย่าจื้อซ้ำทีมมันเลยซ้ำทีมมันเลยมันจะไปแต่โอ้ยยิงมาถึงเอา สวยงาม ไปใส่เราอีกตัวหนึ่งโอ้ได้ไงวิ่งอยู่กับเพื่อนแลนกุนกุนอยู่นั่นนะ ไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนยิงดาวแล้วจังหวะนี้โอ้ซ้ำทีมเลยเพื่อนเก็บของมันตัวสีทาอย่างล่ะครับ เพื่อการนี้โดยเฉพาะแลนมาอย่างรวดเร็วมาลาดของหมูโอ้ข้างล่างยิงกันอย่างนัวว่ะท่านผู้ชม ขอเสืองนำได้บ่ล่ะอุ้ยมันปักไอ้วัวไปแล้วนะฮะขัวดากมึง เฮ้ย บ่เป็นหยังครับผม เราก็ขออนุญาตเอ่อยิงดากยิงดากมันโอ้โหยิงบ่ถือห้าขัวมันแลนเร็วโพด ยิงบ่ทันกับบ่เป็นหยังครับผมแลนน้ำมันก็ได้เอ้ย มันอยู่ไสล่ะออกมามีตัวดักไหมนี่ปกติมันจะมีตัวดักอ่า เอียงก็ มันสิดักอยู่หน้าต่างนะเออเดี๋ยวขออนุญาตชุบเพื่อนก่อนละกันเออซุบโมก่อนนั่นละ สวยงามหูยมันก็วิ่งมาชุบเพื่อนเหมือนกันนะเมื่อกี้นะเออไม่เป็นไรเราก็เปิดโดรนไปจังหวะนั้นและจังหวะนี้ แล้วยังไงฮะดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างบนนะเนี่ยเออ มันเฮ็ดยังกันอยู่ของเธอไง เฮ้ยโว้ใส่กันแล้วโป้งปังโป้งปังผม แต่ว่าผมมีระเบิดพอดีดึกขึ้นไปครับผมโอ้ยโดนหนึ่งตัวครับผมจังหวะนี้ยังไงหมอยังไงหมอยังไงพยาบาลเฮ้ยถือว่าละโอ้โหบอกเลยว่าเจ็บอยู่ มันก็เจ็บคักอยู่ครับผมแต่เขาบอกหัวที่เดียวมึงแลนยังมาอุ้ยมาทำไมมาทำไมโอ้ยบริยาได้ละอีละเขาแม่มาทำไมโอ้โหยังไงฮะบอกเลยว่าตัวนี้มันเจ็บอยู่มันต้องเปิดแล้วอืมเรียบร้อย มันต้องเปิดไอวอลแล้วก็ซ้ำทิ้งซ้ำทิ้งบ่ซ้ำทิ้งบ่ได้เด้มันมีเข็มฉีดยามันสุบเจ้าของเลย เออสวยงามผมเก็บของก่อนเลยมากูได้ลูกซองแล้ววันที่นี่ไผก็ได้ไผก็ได้ อ้าวเลยครับวิ่งไปแล้วจังหวะนี้มีตัวอีกหรือเปล่าเว้ยไม่มีว่ะมันอยู่ฝั่งนู้นมาท่านผู้ชมยังไงจังหวะนี้เพื่อนเราก็โดดลงมาโอ้โห หมอนั่นมันขึ้นมันขึ้นโอ้ยยิงบ่ถือ แดนสุยไปสุยมาเถอะวะเฮ้ย ออกมากระดูกมึงเอาบ่ล่ะหูอุ้ยขวาก็มีว่ะท่านผู้ชมข้างหลังโอ้โหมันยิงเพื่อนเราดาวว่ะเฮ้ย หมอนี่มันขี่ลอยดีตลาดมันมักลอยดากบอกมึงมักลอยดากโอ้ยยิงมาถือยิงถือเพื่อนมึงยิงไปใส่เรียบร้อยดาวมึงอย่าถือเม็ดเดียวดาวเลยจังหวะนี้ดูเหมือนว่ามันจะเจ็บมาอ้อบังคานี่มึงยิงมาอย่างหลับมึงยิงลาของว่ะหือ ซุ่มหาขี่ลอย ขี่ร้อยดิเต็มหัวหัวหลุดครับผมจังหวะนี้ยังไงอีกตัวอีกตัวหนึ่งอยู่หลังไอวออีกตัวหนึ่งอยู่หลังไอวอโหเจ็ดสิบเก้าโอ้โหเจ็ดสิบเก้าไม่หนึ่งเจ็ดสิบเก้าไม่หนึ่งโอ้โหมันเกินสองร้อยแล้วเนี่ยมึงเลือดเท่าไหร่ฮัลโหลโอ้โหกูเลือดไหล ปื ดเจ็ดสิบเก้าสามนัดมันเกินสองร้อยแล้วเด้มึงฉีกมันถึกไปใดมึงถึกไปใดละเรียบร้อยถือลูกซองยัดปานี่บ่ตายกับเบิดคำสิเว้าขึ้นละวะเออยังไงฮะเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วจังหวะนี้มันอยู่ไหนอยู่ข้างบนหรือเปล่าเหมือนจะเห็นแวบแวบ มึงยานะเพื่อนกูขอพันยาก่อนมึงดึกระเบิดลงมาตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยานะกูมีระเบิดกันมึงยังไงล่ะโอ้นั่นไงมันจะดึกลงเปิดมันจะดึกระเบิดลงมาใส่เราครับผมยังไงเอ้ามันโดดลงมามึงโดดลงมายังล่ะเรียบร้อยเรียนเก๊ก เออ เปลี่ยนจังไดละบัดนี้เปลี่ยนได้โอ้โห ซุปมาเพื่อแบกจริงๆเลยเกมนี้ครับผมอืม บอกเลยว่านัวจัดนัวจัดครับผมถ้าบ่ฆ่าตายยังได้คิวหลายกว่านี้ <laughs> ตายว่ามันสามรอบสี่รอบพุ่นเนาะโอ้ยปวดหัว เกิดมาชีวิตนี่ผมจะเคยตายหลายปานนี้แหละปกติคันตายสองรอบนี่คือจบแล้วตายเบิดทีมแล้วครับผม <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จัดไปแล้วสิบสอง kill assist หนึ่ง damage หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็พอได้ยิงกับเขาอยู่นะ เออเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยรักกันนะครับเออถ้ากดถ้าชอบมากๆก็กดแชร์นะผมอ่าถ้ามีอะไรคุยกันก็คอมเมนต์ด้านล่างละกันนะผมเดี๋ยวจะไปตอบเด้อ รับรองว่าอ่านทุกคอมเมนต์เนื่องจาก ช่วงนี้มันคนดูไม่ค่อยเยอะเออคอมเมนต์ หน่อยก็เลยเอ้ยตอบได้ทุกคอมเมนต์สนอกว่าเออเอาละครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บายบายจุบู